เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแนะนำหนึ่งในป่าสุดเทพอย่างตูเลนใน patch ปัจจุบันนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ใน tier S ของ doyser ด้วยนะครับผมสาเหตุที่ตูเลนฟาร์มได้ค่อนข้างดีในตอนนี้นะครับ 1. ฟาร์มไวฟาร์มง่ายดูแลตัวเองได้ไม่กลัวการโดนเวทป่าครับเพราะว่าตูเลนเนี่ยมี skill 2 ที่ใช้พุ่งหนีได้รัวๆถึง 3 รอบแถมยัง cooldown ไวอีกด้วยนะครับผม 2. ตูเลนเนี่ยสามารถต่อล้อต่อเถียงกับตัว meta ได้หลายตัวนะครับอย่างเช่นนาคลอสฟอเรนติโนเป็นต้นนะครับอย่างนาคอสเนี่ยจุดเด่นเลยคือนาคอสเนี่ยหนีเก่งถูกไหมฮะแต่ ultimate ของตูเลนเนี่ยจุดเด่นก็คือหนียังไงก็ไม่รอดเหมือนกันครับผมดังนั้นวิธีเล่นก็คือเวลานาคอสเข้ามา combo ใส่เพื่อนเราหรือใส่เรานะฮะงัดจวบจ้าบ ulti ฉับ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 ให้เรากับเพื่อนนะครับช่วยกันซัดเขาสักครึ่งหลอดฮะแล้วให้ทูเลน ulti ปิดซะเป็นอันจบพิธีครับผมแต่นาคอสจะตายหรือไม่ตายเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่า patch นี้ก็ต้องยอมรับว่านาคอสเนี่ยเป็นตัวที่โหดมากๆจริงๆแต่ผมรับรองได้เลยว่านาคอสจะต้องเล่นยากขึ้นอีกประมาณ 30% อย่างแน่นอนฮะเมื่อมีตูเลนอยู่ในทีมเราครับผมส่วนฟอเรนติโนเนี่ยก็แน่นอนครับความพิวิตวับใน skill 2 ของเราเนี่ยฟอเรนก็จะลำยากมากบางทีถึงขั้นหงุดหงิดกันเลยทีเดียวนะครับและการที่เราฟาร์มป่าได้อย่างชนะฟอเรนเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกลัวฟอเรนเวทป่าด้วยครับถ้าเกิดว่าเราเล่นตัวอื่นอย่างเช่นเซฟงเซฟิตอะไรเงี้ยฮะที่แพ้ฟอเรนเนี่ยเวลาเราแพ้ฟอเรนเนี่ยเขาจะชอบมาเวทป่าเราครับแล้ว buff เราก็จะหายอะไรเงี้ยฮะฟาร์มไม่ค่อยสนุกนะครับประมาณนี้ครับผมเหตุผลข้อที่3นะครับตูเลนจริงๆแล้วเป็นฮีโร่ที่เล่นง่ายเดินเกมง่ายนะครับขอแค่เรารู้จักวิธีเก็บ stack ไฟฟ้าอย่างถูกต้องนะครับผมเก็บ stack จาก creep ป่าเก็บ stack จากนกแล้วก็เดินไปช็อต carry สัก 2-3 ทีแปะแปะแปะ ulti ตูมตัวแตกแน่นอนครับผมเล็บถ้าไม่มีใครมาบังให้เขาอ่ะนะแต่ทูเลนเนี่ยผมก็ยังถือว่าไม่ใช่ตัวที่ first pick ได้นะครับยังแพ้ทางหลายๆตัวอยู่หลักๆก็พวก assassin แนวหายตัว burst damage แรงๆทั้งหลายนะครับอย่างเช่นคิวเลนวูคองเป็นต้นนะครับแต่คิวเลนเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยเจอแล้วให้ระวังแค่ลิงวัดหนังก็พอนะครับแล้วก็พวก stun หนักๆอย่างเช่นมีน่าอันเลสเตอร์ยังไงก็ก่อนหยิบตูเลนก็ดู draft ดีๆก่อนนะครับผมสำหรับใครที่พร้อมจะดูคลิปตูเลนลง rank สนุกๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้1ครั้งแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม
ไปใส่มัน ชิ้นมัน
หมับเข้าให้
สวยโลมันเจ็บ ตาย
ได้เวลาฮีโร่
โลมันเจ็บมากหลังป้อม สวย
ได้นะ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 แล้วออกนะ
วอร์เรนเข้าซ้าย วอร์เรนเข้าซ้ายสโลแล้ว
สวัสดีครับ
หมับเข้าให้ มาดิครับแปะนะแปะนะเจ็บนะเจ็บนะเอายังไงเอาจะลำก็มาดิครับ มาดิลำ
ให้กูขึ้นตัดเลือดก่อนบ้างไม่มีเซนเนียลบอกฟอร์เรนอะ
ก็ดีนะ ยั่งจะชอบเลือดจะเชื่อ
ข้างบนสองนะระวัง
มับเขาให้
เป็นให้ด้วยเป็นให้ด้วย
ได้หมดนะเนี่ยได้หมดนะเนี่ย
โลให้
มับเขาให้ อันนี้ก็โดนล่ามโซ่อยู่เหรอหรืออะไร
ใช่เมื่อกี้
โดนล่ามโซ่หัวใจจะไปทางไหนก็เจ็บโผล่มาเฉยเลย
ล่างเมื่อกี้
โผล่ตรงนี้เฉยเลยล่ะ เฮ้ย อะไรน่ะไม่ตาย โอ้โหทอนอย่างโลไม่ตาย
เยอะป่ะเยอะป่ะโลเยอะป่ะ
โลแบบนิดเดียวเลยแบบมึงตัดเล็บแล้วเศษเล็บกระเด็นใส่คือตายเลยอะ
ผมไม่เห็นหรอวะ มันไปวางตรงไหนไม่รู้ไม่เห็น ไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย พอแล้วพอแล้ว เออ อะไรเบาบาง
โอเมนคุงใจเย็นๆโอเมนคุง
ยังถึงไม่พอต้องออก ไปเลย โอเมียตี เฮีย อ๋อ
เฮ้ยอาญา solo queue
เนี่ยตอน
What the heck
I have experienced this before.
I have experienced this before.
ซ้ายซ้าย มาบับบูเปล่า
เซเนียล30 เปอร์ เอ้ยกูไม่ได้เล่นต่อนะไม่ค่อยมีเลือด
เอ๊ะ ถอยด้วย
ทอนน่าจะประมาณครึ่งหลอด แปะ <laughs> ขอแค่หนึ่งแปะเท่านั้น
มีกระปินให้นะ
ฟอร์เรนอยู่แถวนี้ ขอสักหนึ่งแปะเชี่ยไม่ถึง
เป็นละ โอ้ย
มันไม่ถึง สาวสาวสาวสเตอร์สาวสาวสาวสเตอร์มาดิครับมาดิครับมาดิครับ
นี่สปรินต์หมด
เฮ้ยมันออกกันเวทอะปับเข้าให้
โตให้ อ่า
นี่ขจัดไป3 แล้วเหรอ
เจอสวมไปหนึ่งที
มันออกทอย มันออกทอยแล้วนะ
เนี่ย ไป ยาวๆ
Your team has destroyed a tower.
ไปหนึ่งสวม
An enemy has been defeated.
สวมไป
Dragon and Slayer have evolved. An enemy has been defeated. Ultimate.
สาวสาวสาวสเตอร์ ชุบชับ โหเชี่ยออกบูมติ๊กกับเบอร์ลิกโคตรแรงเลย
ตรงกลางอ่ะโหเลือดคือแบบปริ่มอ่ะ
เบื่อ
Your team has destroyed a tower.
กูเดินผ่าแมปไปหาฟอร์เรนเลยมึงคิดว่าไงวะฟอร์เรน
วิ่งหนีมึงละ
ไอ้เชี่ยฟอร์เรนไปไหนเนี่ย
เฮ้ยโตให้สปินให้ผิวผิว การหนึ่งหนึ่ง
มับ หมับเขาให้ ตายเลยนะหมับ
โอจะแตก
อย่าจับผม กูบอกเลยการที่เราบังคับให้ฟอร์เรนออกของกันเวทได้คือแบบ เป็นสิ่งที่สุดยอดมาก
จบ ยามันเทรดไม่ได้มันลำทู
เฮ้ยเอ้ากูทำอะไรลงไปอ่ะอ๋อกูไม่มีอันตีเหรอวะ เราเอา3ทางไฟนี้ได้ไหม แล้วก็ลงมาตีมังกรแล้วก็ไปจบ เดี๋ยวกูจะพยายามฉีกไปขวา
ยา อ๋ออย่าฆ่าแม่บ้านอย่าฆ่าแม่บ้านไม่
ขวาอย่าข้ามแม่บ้าน
อย่าฆ่าแม่บ้าน
<laughs>
เออ
สามทางสามทางแล้วก็ไปตีมังกรแล้วก็จบ นี่ไงเกมเนี้ย Arctic Off Arctic Off เชื่อกู Arctic Off ไปกดใส่ตอนฟอร์เรนลัมอ่ะ
เดี๋ยว การฟอเรนลำ
การฟอร์เรนลัมอ่ะ
การฟอเรนลำ
อุ๊ย อุ๊ย หมับเข้าให้ เฮ้ยเชี่ยแล้วช่วยด้วย
เฮีย
หมับ จบเลยก็ได้ อยากให้เล่นทาร่ากับนนทการทำไมอ่ะนนทการมีประเด็นอะไรกับทาร่า
See eternity.
Look into me and see eternity.